สวัสดีครับพี่น้อง ผม Winya พาเที่ยวบอก FC ไปแล้วนะครับเนาะ บอกว่าสิพามาเที่ยวอำเภอโพนทองนะครับ สิพา FC มาเบิ่งตลาดเพิ่นนะครับ ตกใจนะครับ เห็นตลาดเพิ่นแล้วปื๊ด สุดยอดอีหลี ตอนนี้ Winya อยู่หน้าอำเภอนะครับ ที่ว่าการอำเภอโพนทองนะครับ เบิ่งดูนะครับ เอามื้อนี้ Winya ก็สิบ่มีหยังหลาย สิพา FC ไปติดตามเบิ่งนะครับ ว่าอำเภอโพนทองใหญ่ปานใด ใหญ่ส่ำใด คือ Winya เห็นบ่ FC เคยมาไปแม่นบ่ เคยมาเบิ่งไปอำเภอโพนทอง <laughs> เดี๋ยว Winya พาลุยครับ ใหญ่อีหลีครับ อำเภอเพิ่นใหญ่อีหลีนะครับ เห็นขี่รถเข้ามาเนาะครับนะ เดี๋ยวสิพา FC ไปเลาะนะครับ ไปเลาะเบิ่งนะครับนะ ไปลุยเบิ่งครับ ลุยเบิ่งครับ ขอลุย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  Winya ขับรถออกจากหน้าอำเภอเพิ่นเนาะครับนะ เนี่ยสิออกหน้าอำเภอเพิ่นเด้อ สาธุ พระนาคปก พระนาคปกงามงามพี่น้อง สาธุ สาธุ สาธุนะครับ พระนาคปกนะครับนะ เอา Winya ขับรถออกจากหน้าอำเภอเพิ่นเด้อนี่เด้อครับ กำลังสิออกหน้าอำเภอเพิ่นเนาะ อำเภอออกมาก็สิไปเลี้ยวซ้ายนะครับ Winya สิเลี้ยวซ้ายนะครับนะ เลี้ยวซ้ายเข้าไปในตลาดอำเภอโพนทองดูครับเนาะ ออกมานี่ละครับ ออกไปนี่ละ ออกซ้ายมือจากหน้าอำเภอนะครับเด้อ ออกซ้ายมือมา เลี้ยวซ้ายมือออกมาทาง จากหน้าอำเภอเลี้ยวซ้ายออกมาทางตลาดนะครับนะ พาตลาดเพิ่นมาเลย อาลาดอาลาดมาโลดพี่ เฮ้ย ตลาดเขาเจ้ามีทุกมุมนะครับเนาะ โอ้ย มีเจริญครับ เจริญอีหลี ใหญ่มาก ใหญ่มากๆ เนาะ แต่ Winya บ่ฮู้นะครับเนาะพี่น้อง FC อำเภอโพนทองเด้อ ช่วยบอก Winya แหน่ครับเนาะว่าเป็นถนนหยังซอยหยังแน่นะครับเนาะ <laughs> Winya บอกบ่ถืก เอาตามภาพนะพี่น้องเนาะ เอาตามภาพ เอาตามภาพที่เห็นความเจริญของอำเภอโพนทองนะครับเนาะ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเด้อ เห็นป้ายอยู่หั่นเนาะ อำเภอโพนทองขึ้นจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เจริญอีหลีอีหลอ ที่ตอที่โท พุ้นน่ะ เบิ่งถนนเขาเจ้า ปฏิทุ ปฏิทุพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ เบิ่งเอาเด้อ นะครับเนาะ เนาะ เห็นบ่ข้างหน้าเป็นจั่งใดจึ่งผึ่งอยู่ โอ้โหโหโห เพีย ครับ เบิ่งเอา เบิ่งถนนเขาเจ้ากว้างขวางเบิ่งเลยนะครับ อำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด เบิดที่ตัวพี่น้องเอ้ย เอาเบิ่ง เบิ่ง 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 Winya เห็นแต่แรกงงเลยครับ งงตึ้งเลย ว่าแม่นอำเภอหรือเป็นจังหวัด บัดไปเห็นป้ายว่าอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ด ว่าซั่นว่า งามอีหลีพี่น้อง บึงใหญ่อีหลีตลาดเขาเจ้าเนาะครับนะ เดี๋ยวไปเบิ่ง ไปถนนเส้นนี้ไปทางไหนนะ ไฟแดงข้างหน้า Winya เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ เลี้ยวซ้าย เพราะทางนั้นเบิ่งแล้วก็สิแม่นไปทางเขาเจ้าเลยล่ะ ก็สิแม่นออกนอกเมืองเขาเจ้าแล้วเนาะ ลองเลี้ยวซ้ายออกไปนี่นะครับเนาะ เลี้ยวซ้ายไปเบิ่งนะครับเนาะ อาดลาดอักลากไปทางเลี้ยวซ้ายเบิ่งดูนี่ เอา คือถนนเส้นนี้มา เอ้า เขียนว่ากรุงเทพฯ พี่น้อง เทศกาล โอ้ กรุงเทพฯ เพิ่นว่านครศรีมา เอา ไปจังใดเนาะพี่น้อง มีฮอดกรุงเทพฯ ทางพี้ ไปจังใดเบิ่ง เบิ่ง เอาไปที่ละเบิ่งพี่น้อง คือว่าทางเลี่ยงเมืองกรุงเทพฯ เพิ่นว่า ก็สิแม่นอยู่ล่ะ แท่งเทื่อนี้สิเลี่ยงเมืองกรุงเทพฯ ก็ได้นะครับเนาะ คอยติดตามไปเบิ่งนะครับเนาะ อาดลาด อาดลาด อาดลาดไปนี่แหละครับ ผ่านอย่างแน่นอนนี่ บังกะโล เอา นะครับ นี่ครับ มาเส้นนี้แหละครับ อาดลาดออกมานี่ล่ะ พอออกมาจากหน้าไอ้อำเภอเพิ่นก็เลี้ยวซ้าย เลี้ยวซ้ายก็ออกมาเจอไฟแดงก็เลี้ยวซ้ายทีหนึ่งนะครับเด้อ ออกมาเลี้ยวซ้ายออกมา มาเจอไฟแดงครับ มาเจอไฟแดง ไฟเขียวไฟแดง อำเภอโพนทองนะครับ ไฟเขียวไฟแดง อยากตรงไปก่อนนะครับเนาะ ตรงไปก่อน บ่ทันได้ฮู้ว่าออกไปไสนะครับเนาะ จังใดก็ขอฝากฮอด FC ผู้เพิ่นฮู้จักเนาะ ผู้อยู่อำเภอโพนทองนะครับเด้อ บอก Winya แหน่ อำเภอโพนทองมีซอยหยังแหน่ ที่ Winya แล่นรถอยู่ตอนนี้มันถนนอิหยังนะครับเนาะ เขื่อนลำปาวตรงไป อุทยานไดโนเสาร์ตรงไปเนาะ เอาครับผม เอา เบิ่งครับ เบิ่ง เบิ่งไปเรื่อยๆ กันครับเนาะ ไปเรื่อยๆ ดูก่อน ออกมาเส้นนี้ล่ะ ถนนหยัง เขาเจ้าเอิ้นถนนหยังเนาะ FC ช่วยบอก Winya แหน่เด้อ นี่เนาะครับเนาะ ออกมาถึงงานก่อสร้างข้างหน้านะครับ เทสโก้โลตัสตรงไปนะครับเนาะ ลองเบิ่งพี่น้อง เป็นจังใดแน่ โอ้ นี่ครับ ตลาดเขาเจ้ากว้างดีครับ ส่ำโตจังหวัดนะครับ Winya บ่มีข้อมูลเด้อ อนาคตข้างหน้าเป็นตัวจังหวัดแท้ๆ เลย ร้อยเอ็ด 47 กิโลพุ้นน่ะ ร้อยเอ็ด มหาสารคาม 82 โพนทอง 2 กิโล โพธิ์ชัย นี่ครับ เบิกโตโลตัสเพิ่นอยู่นี่นะครับ โอ้ มาฮอดหม่องนี้ เขาเจ้ากำลังก่อสร้างครับ กำลังขยายถนน เป็นอภิมหาถนนเลยล่ะ <laughs> โอ้โห มีแยกครับเจ้า มีแยกครับพี่น้อง มีแยก แยก แยกเนาะ เป็นแยก เป็นแยกอยู่นี่เด้อพี่น้องเด้อ เขาเจ้าเป็นแยกอยู่นี่เนาะ เขาเจ้าก็สิเฮ็ดถนนอยู่นี่เป็นไฟแดงแม่นบ่ ก็สิมีแยก ไปทางใดแน่นะ ก็สิมีป้ายขึ้นบอกให้เฮาบอกนะ สิบอกให้เฮาทราบนะครับนะ เอาติดตามไปเบิ่งพี่น้อง ตอนนี้ Winya บ่ฮู้ว่าสิไปจังใด เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะครับเนาะ ตอนนี้มีแยก มีแยกครับ มีแยก ไปจังใดเบิ่งพี่น้อง เอา เพราะตอนนี้มันเขาเขียนว่าหนองพอกครับ เขียนว่าหนองพอกนี่ ป้ายน้อยๆ เห็นบ่นี่ เนี่ย หนองพอกให้เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ เอาลองไปเบิ่งพี่น้อง สิไปจังใดแน่ เอาติดตามเบิ่งเนาะ ตอนนี้ Winya ก็ยังงงๆ อยู่ เพราะว่าไฟแดงบ่มีนะครับเนาะ ไฟแดงบ่มีก็เป็นแบบ โอ้ ร้อยเอ็ด ไปทางนี้ นี่มีป้ายร้อยเอ็ดอยู่นี่ครับ นี่ ร้อยเอ็ดให้ตรงไปนะครับเนาะ ลองเบิ่งพี่น้องนะ เอา ครับผม เอา มุ่งหน้าไปทางร้อยเอ็ดเนาะ เอา นี่เขาเจ้าเฮ็ดถนนใหม่พี่น้อง อาจสิงงๆ จักหน่อยเนาะ เขาเจ้าขยายถนนกว้างเลยครับเนาะ โอ้ สุดยอดเลยครับ ยอดครับ อำเภอโพนทอง อ่ะ นี่ถนนทางนี้ไปทางออกร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ไปทางร้อยเอ็ด ครับ Winya ออกมาทางเส้นทางไปร้อยเอ็ดเด้อครับ มุ่งหน้าไปทางร้อยเอ็ดเนาะ ครับ ถนนกำลังก่อสร้างนะครับเนาะ บ่ว่ากัน เพราะว่าถนนกำลังขยายถนนเนาะ เพื่อนำสู่ความเจริญเข้ามาสู่ตัวอำเภอของท่านเนาะ อำเภอของอำเภอโพนทองนะครับเนาะ ก็มีการขยับขยายถนน ปรับปรุงถนนให้สวยงามขึ้นนะครับเนาะ ตอนนี้ Winya มุ่งหน้าอยู่ไปทางอำเภอ จังหวัดร้อยเอ็ด จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ออกมาทางนี้นะครับเนาะ ออกมาทางปั๊ม ปตท. พี้ละเนาะครับ ไปเบิ่งสำนักงานขนส่งสาขาโพนทอง เอ้า โอ้ ขนส่งนะครับ สนามบินร้อยเอ็ด เอ้า สนามบินร้อยเอ็ดก็ไปทางนี้แหละครับ ครับ โอ้ เพีย เมืองเจ้าเจริญมาตั้งพี้นะครับ เห็นบ่ สำนักงานขนส่งร้อยเอ็ดนี่ครับ สำนักงานขนส่งร้อยเอ็ดเนาะ อยู่ทางซ้ายมือ Winya นี่นะครับเนาะ ครับผม ตรงมาพี้ แม่นหยังข้างหน้า Winya นี่หยังนี่ เทศบาลตำบลโพนทองนะครับเนาะ นะครับ เทศบาลเพิ่นอยู่นี่นะครับเนาะ ออกไปทางหน้าเทศบาลเพิ่นนะครับ อาดลาดอาดลาดมาเลยนะครับ สวยงามนะครับนะ ครับ สถานีตำรวจเพิ่นอยู่ซ้ายมือนี่ครับ มันตำรวจเพิ่นอยู่ซ้ายมือนี่แหละนะครับนะ ครับ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งพี่น้องว่าไปทางใดแน่เนาะ สิเป็นจังใดแน่ ตลาดอำเภอโพนทองเนาะ ครับผม อ๋อ มหาสารคามเพิ่นว่า สำนักงาน 8 มหาสารคามเพิ่นว่า โอ้ งงแต่ว่า Winya งงแล้วตอนนี้ <laughs> ครับ Winya กลับรถมาเด้อครับเด้อ กลับรถมาหน้า สปอ. เพิ่นนี่ล่ะเนาะครับ กลับรถเข้ามาทางตัวอำเภอเพิ่นแล้วนะครับเนาะ เนี่ยสำนักงานขนส่งเพิ่นอยู่ทางนี้นะครับ อยู่ขวามือ Winya คือกันนะ ตอนที่ออกไปบางหันกะนี่ล่ะ Winya ผ่านไปนี่นะครับเนาะ อันนี้เทศบาล นี่เทศบาลนะครับ โพนทองนะครับเนาะ เทศบาลเพิ่น ขนส่งเพิ่นก็อยู่นี่ละ นี่อยู่ขวามือ Winya นี่แหละครับเนาะ เนี่ยขนส่งเพิ่นก็อยู่นี่นะครับ ขนส่งนี่เห็นบ่ สำนักงานขนส่งจังหวัดร้อยเอ็ด ร้อยเอ็ดนะครับเนาะ ครับ คอยติดตามเบิ่งพี่น้อง ให้ Winya ตีรถกลับคืนมาใหม่เด้อครับ คืนมาใหม่เนาะครับเนาะ โพนทอง 2 กิโลชัยยัง โอ้ อ่านบ่ทันพี่น้อง เขื่อนลำปาวออกซ้ายมือ แสดงว่าทางซ้ายมือเป็นกาฬสินธุ์ทางพุ้นนะครับเนาะ ไปออกทาง Winya มาเหมือนกันนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya สิเลี้ยวขวามือนะครับ เลี้ยวขวามือออก คือตอนนี้เป็นไฟแดงอยู่นี่นะครับ แต่เขาเจ้ากำลังขยายถนนแบบกว้างใหญ่เลยอยู่นี่เห็นบ่ เขาเจ้าก็สิปรับปรุงหรือพัฒนาให้สวยงามขึ้นหรือให้เป็นระเบียบเรียบร้อยนะครับเนาะ กำลังสร้างกำลังเฮ็ดอย่างเรียบร้อยเลยตอนนี้ ก็บ่ทันแล้วดีนะครับเนาะ อีกบ่เกินหลายเดือนนะครับ ก็สิแล้วแล้วนะครับ ออกซ้ายมือไปทางอำเภอร่องคำนะครับ ออกขวามือไปทางนาพอกนะครับ เดี๋ยวติดตามไปเบิ่ง Winya สิพา FC เบิ่งนะครับนะ ครับ Winya ก็เลี้ยวขวามานะครับ ทางออกมาบ้านหนองพอกเนาะ นะครับเนาะ มีตลาดเขาเจ้าสิ แล้วถนนเขาเจ้ากำลังขยายใหม่เบิดนะครับเด้อ อาจสิขลุกขลักจักหน่อยพี่น้องนะ กำลังสิขลุกขลักจักหน่อยนะครับเนาะ ก็ใส่รถด้วยความระมัดระวังนิดนึงนะครับเนาะ เพราะว่าทางเขาเจ้ากำลังขยายใหม่ บ่ทันมีไฟแดงนะครับเนาะ ทางขวามือ Winya นี่ เป็นหยังครับนี่ ขวามือ Winya นี่ โรงพยาบาลอำเภอโพนทองนะครับเนาะ นี่อยู่นี่เลยนะครับ โอ้ ใหญ่ๆๆ นะครับ อำเภอเพิ่นใหญ่เนาะ โอ้ ยอมรับว่าอำเภอเพิ่นใหญ่ครับ กว้าง สถานที่กว้างขวางมากนะครับเนาะ กว้างขวางมากเลยนะครับเนาะ สุดยอดนะครับเนาะ อำเภอเพิ่นใหญ่ อำเภอโพนทองนี่ ยังนี่หนองพอก 27 กิโลนี่ครับ หนองพอก 27 กิโล มุกดาหารตรงไปนะครับ มุกดาหารตรงไปเนาะ 95 กิโล หนองพอก 30 กาฬสินธุ์ 64 ยโสธร 68 อ่ะ ติดตามไปเบิ่งพี่น้อง เป็นจังใดแน่ คอยติดตามไปเบิ่งนะครับ โอ้ ตลาดเขาเจ้าใหญ่ยิ่งใหญ่นะครับเนาะ ทางขวามือ Winya เป็นหยังน้อ ฮั้วเหลืองๆ นี่ครับ เนาะ บ่ฮู้นะครับเนาะ เอา FC ทางอำเภอโพนทอง ช่วยบอก Winya นี่ด้วยครับเด้อ ฮั้วเหลืองๆ นี่แม่นหยังน้อ ตรงไฟแดงข้างหน้านี่แม่นหยังนี่ครับ ตึกใหญ่ๆ นี่ครับนี่ ตึกใหญ่ๆ เป็นอีหยังเนาะครับเนาะ ป้ายบ่ทันเห็นอยู่นะครับเนาะ อย่างน้อครับ เป็นสถานที่อะไรของราชการบ่สถานที่ราชการบ่นี่ นะครับเนาะสถานที่ราชการบ่ นี่นะครับเห็นบ่ ยาวพระท่านเห็นป้ายอยู่ หนองพอกตรงไปโพนทอง2 กิโลออกเลี้ยวเข้าไปนี่เสลภูมิเลี้ยวขวานะครับตรงไฟแดงนี่ เขาเจ้ามีป้ายบอกครับเดี๋ยวเบิ่งเป็นยังไงเนี่ยนะพี่น้องโอ้โรงเรียนครับโรงเรียนโพนทองพัฒนาวิทยา นะครับโรงเรียนครับพี่น้อง โรงเรียนเนาะ ครับ โรงเรียนเห็นไหมโรงเรียนเขาเจ้าเนาะครับเนาะ เอาไป ลุยไป เบิ่งในตลาดอีกเทีนึงเป็นยังไงพี่น้องเนาะตลาดเพิ่มโพนทองเนาะใหญ่อีหลี ไปบ่ถึกบอกบ่ถึก ไปบ่ถึกแล้วครับงงแล้วนะครับเนาะเอา Winya ไปทางมันก็สิแม่นตลาดเพิ่นอยู่เด้ครับผมทางของตลาดนี่นะครับเนาะเดี๋ยว Winya เลี้ยวซ้ายนะครับเนาะ ตรงหน้าโรงเรียนน่ะก็ออกมาแล้ว Winya เลี้ยวซ้ายเข้าไปในตลาดอีกทีนึงนะครับเนาะ ไปเบิ่งเป็นยังไงในตลาดเพิ่นยิ่งใหญ่ขนาดไหนเนาะ ในตลาดเพิ่นโอ้ใหญ่ครับสถานที่กว้างขวางเนาะ มีของขายเป็นยังไงนี่ของขายมีอย่างแน่ ตาลเฉาะพุ่นน่ะมีตาลเฉาะพร้อม มีหยังนี่ขนมยังขายทุเรียนบ่ ทุเรียนนะครับเนาะทุเรียนเนาะ มีของขายมีผลไม้ขายเนาะครับผม มีผลไม้ ขายนะครับเนาะ อ๋อมี กุชินารา28 กิโลไปทางนี้บ่กาฬสินธุ์มุกดาหารเอ้า ทางสิไปไรหม่องพี่น้อง โอ้เป็นย่างงนำมันนะครับเนาะเอาแสดงว่าบขส.เพิ่นอยู่ทางพี่เพราะรถปรับอากาศออกมาจากนี่นะครับเนาะนี่ จ้ะแสดงบขส.เพิ่นอยู่ทางนี้เนาะ เดี๋ยว Winya สิพาแวะไปเบิ่งอยู่นะครับเนาะเดี๋ยววนเบิ่งตลาดจะเข้านะครับเนาะ ครับอ้าวมีของขายหยังขายหยังน้อนี่แม่ค้าโอ้ แก้วมังกรนะครับแก้วมังกรนะครับเนาะ แก้วมังกรแก้วมังกรทุเรียนนะครับเนาะ ครับโอ้ตลาดเป็นใหญ่ครับเนาะเพื่อนนะ นี่แหละ อำเภอโพนทองนะครับนะจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับนะ แม่นบ่พี่น้องคือ Winya ว่าบ่นะครับเนาะ นี่แหละครับเนาะตลาดเพิ่นเป็นสีนะเห็นบ่ มีประชาชนมาจับจ่ายใช้สอยเยอะแยะจอดรถเป็นแถวเบิดเลยครับเนาะ แสดงว่า เศรษฐกิจดีเด้เศรษฐกิจเขาเจ้าดีนะครับเนาะอำเภอโพนทอง จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเป็นเมืองที่เจริญนะครับเนาะเจริญ บอก FC นิดนึงนะครับเนาะWinya อาจสิบ่ ละเอียดนะครับเอาแค่มาชมในตลาดบางส่วนนะครับเนาะสิบ่ได้เจาะลึกๆคู่หมองนะครับบ่ได้เจาะเบิดคู่หมองนะครับเนาะเอาแค่เฮาเห็นนะครับเนาะ สำนักงานที่ดินอย่างนี้นี่แหละนะครับเอา Winya พาเบิ่งในตลาดนะครับเนาะ พามาชมตลาดอำเภอโพนทองนะครับเนาะครับผม นี่แหละครับตลาดอำเภอโพนทองเนาะ เห็นบ่ในตลาดนะครับเด้อเนาะตลาดโพนทองนะครับนะ ครับ เดี๋ยวตลาดเพิ่นกว้างบ่บัดนี้ในเห็นบ่ครับ แม่นเบิดได้ทางนี้นะครับนะ แม่นเบิดเลย นะครับ อำเภอโพนทองนะครับเด้อตลาดอำเภอโพนทองเนาะเพีย มีกับแม่นะครับเนาะ Winya บ่เข้าในซอยนะครับเนาะเพราะว่าเข้าในซอยเนี่ยมันสิติดขัดนะครับว่า Winya บ่เคยไปอาจสิเป็นเจอซอยตันซอยหยังสินะครับเนาะ เห็นมาครับเอาตามที่เห็นนะครับเนาะ ก็เจริญ พระเจ้าบ้านเมืองพระเจ้าสะอาด จะสะอาดสะอ้านเจริญกว้างขวางยิ่งใหญ่นะนะครับนะ นี่แหละอำเภอโพนทองจังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เบิ่งครับเบิ่งครับความเจริญของเจ้าเนาะ ครับผม Winya เลี้ยวเข้ามาซ้ายมือ นะครับเนาะตรงธนาคารโอ้นี่บขส.เพิ่นอยู่พี่นะครับเนาะ ทางเข้า เอา Winya สิพามาชมบขส.เขาเจ้านะครับเนาะ นี่ทางเข้านี่สถานีเห็นปะ สถานีขนส่งผู้โดยสารเห็นปะครับ นี่นะครับบขส.อำเภอโพนทองนะครับเนาะ นี่บขส.เพิ่นอยู่พี่เห็นปะ นะครับ บขส.โพนทองนะครับเนาะ บขส.เขาเจ้านะครับเนาะ บขส.มีรถทัวร์จอดที่นี่นะครับรถทัวร์จอดนะ นี่ครับบขส.เพิ่นนะบขส.โพนทองนี่อยู่นี่นะครับเนาะ บขส.เขาเจ้าอยู่นี่นะครับเนาะบขส.โพนทอง มาพี่น้องเด้อออกมาทางข้างๆธนาคารเนาะ ข้างธนาคารนะครับเด้อ นะครับ นี่เห็นบ่บขส.นะครับเนาะขนส่งสถานีขนส่งนะ สถานีขนส่งผู้โดยสารนะครับจังหวัดร้อยเอ็ด นะครับ ครับเป็นยากอ่ะเข้ามาในซอยเด้อครับซอยธนาคารกรุงไทยนะครับเนาะธนาคาร ยังไง บ่เห็นบ่ชักโทษที่ธนาคารยังบ่ครับ โอ้ธนาคาร กรุงศรีอยุธยานะกรุงศรีครับกรุงศรีนะครับนะ ก็เรียกออกมานี่แหละครับ Winya ก็ออกมาทางที่มาจาก ตลาดนะครับนะเดี๋ยวไป ครับนั่นแหละครับอำเภอโพนทองนะครับเด้อนี่แหละอำเภอโพนทองนะครับเนาะ ออกมาเลี้ยวซ้ายนะครับ Winya ออกมาจากบขส.ก็เลี้ยวซ้ายขึ้นมาทางไฟแดงไปเบิ้งว่าป้ายเขาเจ้าเขียนข้างหน้าว่าไปจังใดแน่นะครับ มันไปจังใดแน่ แต่ยอมรับว่าอำเภอใหญ่ครับ ใหญ่มากเลย Winya อาจสิเที่ยวบ่ทั่วนะครับเนาะ เที่ยวบ่ทั่ว ร้อยเอ็ดให้ออกขวามือ เพิ่นบอกร้อยเอ็ดให้ออกขวามือ ตัวจังหวัดนะครับ ยโสธรตรงไป เสลภูมิตรงไปนะครับเนาะ เดี๋ยว Winya จะพา FC ไปเที่ยวไส คอยติดตามมึงนะครับเนาะ ช่วงนี้ Winya อยู่อำเภอโพนทองนะครับเด้อ จังหวัดร้อยเอ็ดนะครับเนาะ เดี๋ยวคลิปต่อไป Winya สิพา FC ไปเที่ยวไส ไปชมถนนไสนะครับ คอยติดตามเบิ่งนะครับ แล้วก็ให้กำลังแรงใจ Winya นะครับเนาะ เดี๋ยวคอยติดตามเบิ่งนะครับเด้อ ว่าสิพา FC ไปเที่ยวไสนะครับ เดี๋ยวคลิปหน้าเจอกันใหม่เนาะครับ ครับ คลิปนี้ก็ Winya ก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตาม หรือว่า FC ติดตามแล้ว ได้ความรู้ ได้เห็น ได้มาชมตลาดอำเภอโพนทองแล้วรู้สึกว่า บ่เคยเห็นจักเทื่อก็ได้เห็นนะครับ ก็ได้ชมนะครับ แต่ Winya ขอบอกเด้อว่า Winya บ่ไปทุกซอกทุกมุมนะครับเนาะ เอาแค่ว่าจุดใหญ่ๆ เนาะ จุดหน้าอำเภอ ตัวตลาดนะครับ มุมเล็กมุมน้อย Winya อาจสิบ่เจาะนะครับเนาะ หรือ FC อำเภอโพนทอง คันได้ติดตามอยู่ก็ขอให้คอมเมนต์ Winya แหน่ว่าอำเภอโพนทองมีหม่องเที่ยวอีหยังแหน่ ที่ท่องเที่ยวมีอะไรบ้างสิเนาะครับเนาะ จังใดก็ขอขอบคุณ FC ที่ติดตามมาละ จังใดก็ Winya ก็พยายามเฮ็ดคลิปออกไปให้เพื่อ FC ได้รับความรู้นะ ได้เห็นได้ชมที่ต่างๆ สถานที่ต่างๆ นะครับเนาะ ครับ คลิปนี้บ่มีหยังหลายดอก Winya ก็จะกล่าวขอบคุณ FC ทุกท่านที่ติดตามให้กำลังใจนะครับ แต่คลิปนี้มีประโยชน์ก็ขออย่าลืมกดไลค์กดแชร์ Winya นะครับเนาะ อย่าลืมกดไลค์แชร์เด้อ เดี๋ยวติดตามคลิปต่อไปว่า Winya จะพา FC ไปเที่ยวไสนะครับ คอยติดตามมึงเด้อครับเด้อ คลิปนี้กล่าวคำว่าสวัสดีครับ